เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องตั้งวง จะมาทำให้คอหนังลุกขึ้นมาโจ๊ะ ฟังแล้วอยากจะออกสเต็ป แต่ฟังเพลงกันแล้วอย่าลืมไปดูหนังกันด้วยนะคะ
สองศิลปินสองบทเพลงจากภาพยนตร์ตั้งวง
ครับถ้าเกิดใครได้ดูหนังแล้วมาฟังเพลงก็จะเข้าใจใครได้ดูฟังเพลงแล้วไปดูหนังอีกทีก็จะเข้าใจจากคนตัวเล็กๆกลุ่มเดียวอะครับ ความเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในในประเทศของเราอะไรเนี่ยฮะแล้วก็พูดถึงเขาเรียกว่าอะไรฮะความชัดเจนในการเป็นตัวตนของตัวเอง
และอีกบทเพลงสักวาโปสการ์ดจากเก่งทัชยะ
เพลงเพลงนี้บ่งบอกถึงว่าการที่เราพยายามจะเป็นคนอื่นอ่ะจนเราลืมว่าจริงๆแล้วเราคืออะไร แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับซาวด์แทร็กภาพยนตร์เรื่องตั้งวงก็ดีใจครับ ผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สนุกสนาน แล้วก็เป็นหนังวัยรุ่นที่โคตรตรงกับชีวิตจริงๆอ่ะคุณควรจะเข้ามาดู โดยเฉพาะวัยรุ่นทั้งหลายไม่ควรพลาดในปีนี้เลย ไม่งั้นคุณจะเสียใจ
ตั้งวงทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ